นานก็ใกล้จะได้เห็นหน้าน้องข้าวหอมลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณแม่ตั๊กบงกชและเจ้าสัวบุญชัยแล้วค่ะ ซึ่งงานนี้น้องข้าวหอมก็เลื่อนวันคลอดก่อนจากวันที่ 16 กันยายนเป็นวันที่ 8 กันยายน ซึ่งล่าสุดก็ได้เจอกับคุณแม่เล็กบุษบา ก็เลยต้องไปถามกันสักหน่อยก็ว่าหลานชายจะได้เลิกใกล้คลอดแล้วเตรียมอะไรให้บ้างนะคะ
ไม่มีเงินเตรียมอ่ะ <laughs> เพราะเขามีของเขาเรียบร้อยแล้ว คุณพ่อเขาจัดการให้แล้ว
ปลื้มไหมคะพอเหมือนแบบหลานยังไม่ทันคลอดเลยแต่ว่ามีทุกอย่างครบแล้ว
แหมเป็นที่สุดของชีวิตนะ ดีมาก ตอนนี้ใกล้คลอดแล้วเขาคลอดวันที่8กันยานี้นะลูกวันที่8นี้จ้ะเพราะว่าเด็กแบบว่าตั๊กเขาหมอบอกว่าเด็กตัวเขาใหญ่มากแล้วอีกอย่างหนึ่งใกล้แล้ว ทีนี้เขารอว่าวันที่15กลัวจะคลอดก่อนเขาก็เลยบอกว่านัดเป็นวันที่8ที่8กันยา จ้ะ เขาก็ดูฤกษ์มาแล้วว่าวันที่8เป็นวันดีที่สุด
ตั้งชื่อหลาน
ตั้งแล้วลูก ชื่อชีวกิจชื่อเล่นชื่อข้าวหอม
ยังไงก็ขอให้น้องข้าวหอมคลอดออกมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยกันแล้วกันนะคะ